อ่ะคุณโบเป็นไงคะในฐานะนักร้อง ยังไงดีวะ
มันมันชินแล้วใช่ไหมกับคำนี้
มาอ่ะเดี๋ยวหนูรวบให้ก็สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเปิดค่าย พี อี ซี Music นะคะ
อ่า
อ่า
ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้มาฟังเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของโบด้วย
อ่า
แล้วก็ได้มาเจอกับนักแสดงและศิลปินหน้าใหม่ที่แบบว่าเออเป็นพูดอะไรอ่ะ
เออ
เออ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะได้เจอกับน้องๆนะคะ ไม่ได้มีแค่โบค่ะ มีน้องๆเกิร์ลกรุ๊ปด้วย แล้วก็น้องสมิธเนาะ แล้วก็พี่อแมนด้าริวเก๋ไก่ค่ะ แล้วก็อีกหลายคนเลย
ทำไมเพลงใหม่เรามาเพลงเช่าเศร้าเลยอ่ะ
อย่างเรา
เพลงใหม่เป็นเพลงเศร้า เพราะว่าจริงๆมันอย่างที่เคยบอกมันไล่ระดับแปลกๆ
อ่า
คือปกติต้องเศร้าจีบแล้วก็ค่อยมีแฟนใช่ไหม อันนี้เราจีบเสร็จ
เออ
เอ้ยเรามีแฟนเสร็จปั๊บจีบแล้วก็ค่อยเศร้า
มันเหมือนยังไงเราเรียงลำดับชีวิตเรางง
คือมันมันจะเป็นแบบเอาเอาตอนแรกเรายัง happy อยู่สักพักแบบเราโสดใช่ไหม
ๆเออ
พอเราโสดเราก็ต้องแบบแนะนำว่าฉันโสดนะ
เออ
พอโสดสักพักไม่มีคนมาจีบก็เศร้าละ
เออเอ้า
เป็นอย่างนั้น
แล้วเรามาร้องเพลงคนเศร้ามันจะอินเหรอในเมื่อชีวิตเรามันไม่ได้เศร้าไง
คนเราเนี่ยเขา
อย่าสายไม่ก่อน
เออ
เขาเขาเป็นเศร้าเลย
ยังไง
คนเรานะคะ ชีวิตมันต้องเคยมีอกหัก
เออ
หักหลังกันมาก่อน
อืม
เออเป็นดราม่า
ไม่เพราะว่าที่ผ่านมาเพลงเราค่อนข้างที่จะทำตรงกับชีวิตของเรา
เออ
แต่อันนี้มาอยู่เศร้าแล้วมันต้องขุดยังไงอ่ะเพราะว่าไม่มีมุมไหนเศร้าเลย
จริงๆมันก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลตัวค่ะ เป็นเป็นการทำ
อ่า
research มาแล้วว่า คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลบรูปแฟนเก่าจากโทรศัพท์มือถือ
ซ่อนเหรอ
อุ้ย
ซ่อน
ไหนใครไม่ลบบ้างยกมือดิ
โฟลเดอร์ โฟลเดอร์ที่ปลอดภัยเหรอ
ไม่บางทีมันมีมันมีเพราะว่าจริงๆอ่ะโบอ่ะถามคนในกองเขาบอกก็ไม่ลบ เพราะว่าเก็บไว้เป็นความทรงจ
วาย
เออ
ำแต่โบก็บอกว่าแต่ความทรงจำมันอยู่ในสมองค่ะ
อ่า
ไม่ได้อยู่ในรูปภาพนะคะ
เราอินนะมันมาเจอส่วนตัวหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่แต่แต่ก็ก็เคยมีที่ผ่านมาก็มีแบบว่าเออเขาก็ไม่ได้ลบรูปอะไรเงี้ยแต่เราเข้าใจนะว่าทำไมถึงไม่ลบ เพราะว่ามันคือความทรงจำดีๆของคนที่เคยรักกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจ๋า
เป็นเรา เป็นเราเราลบไหม
หนูลบหนูเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะรู้สึกว่าค่ะ
เปลี่ยนเครื่องเลย เปลี่ยนเครื่องเลย
เหยียบเลยกระทืบกระทืบไม่ใช่
อันนั้นใจร้ายไปใจร้ายไป
เปลี่ยนเครื่องไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ดีมาก
โอ้
อ่า
อ่ะ งั้นจบรายการฝากผลิตภัณฑ์แล้วเหรอ
อยู่อยู่ดีๆก็อยู่ดีก็ขายของได้เหรอ
ไม่แล้ว
อ่ะ
แล้วถ้าไม่ลบแล้วถ้าแฟนปัจจุบันไปเจอมันจะ จึ้งไหม
ไม่เราหนูว่าแค่รู้สึกว่าการจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนมันควรจะเริ่มต้นใหม่ แบบขาวสะอาดจริงๆอ่ะ
อ่า
คือ เขาอุตส่าห์จะมารักเราแล้วอ่ะ เราก็ควรจะรู้สึกว่าเรารักเขาคนเดียวนะอะไรเงี้ย
เออ
อืม ประมาณ
ไม่ละ
คุณโบ
นั้น
และ
คุณโบกลัวไหมว่ากลัวคนโยงไหมเพราะว่าเพลงทุกเพลงที่เราร้องคนก็โยงว่าเออร้องให้อเล็กนู่นเนี่ยพอเพลงนี้มันเป็นธีมอย่างเงี้ยกลัวคนโยงไหม
มันก็คงมีโยงบ้างแหละค่ะ แต่ว่าพี่เล็กเขาเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าเราไปเช็คมาแล้วเหรอ
แต่มัน เช็คค่ะ
<laughs> เช็คด้วย
มันเช็คไม่ยากนะ โทรศัพท์มันจะมีเป็นรูปภาพใช่ไหมคะ แล้วก็กดขึ้นไปบนสุดอ่ะ มันจะ
หรอ
อันนี้คือถจริงๆ
ใช่ ทำทำอยู่แล้ว
แสดง
เขามีกี่เครื่อง
เขามีเครื่องเดียว
อ๋อแสดงว่า
เปล่าวะ
ที่เรารู้มีเครื่องมีเครื่องเดียวที่เรารู้จ้ะ
ที่เรารู้
อันนี้ก็น่าคิด
จริงๆจริงๆโบรู้สึกไงถ้ามันถ้ามันต้องเกิดเหตุการณ์หรือว่ามีการซ่อนรูปงั้นด้วยความที่เราเป็นคนที่
ที่จะเสี่ยม
หึงอย่างเงี้ยมันมันมันจะขึ้นมา
หนูว่าหนูจริงๆหนูไม่ใช่คนขี้หึงอันนั้นเป็นแค่การแสดงเออเป็นแค่คอนเทนต์ว่าแบบกินอาหารแล้วหึงมันไม่ตลกอ่ะหนูอ่ะเออแค่นั้นแหละแต่ว่าถ้าหึงเรื่องแบบผู้ยงผู้หญิงเงี้ยไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะถ้าตัวฝ่ายผู้ชายเองเขาทำให้เรามั่นใจและไว้ใจก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วความจริงอ่ะมันก็เปิดค่ะถ้ามันถึงเวลาของมันเวรกรรมมันมีจริง
กินหมึกเหรอ อ่า อ่า
แสดงว่าที่ผ่านแสดงว่าที่ผ่านมาพี่
มันต้องจบอย่างนี้เลยเหรอ
พี่เล็กเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาไม่เคยมีอะไรประวัติด่างพร้อยเลย
อันนี้ไม่รู้ค่ะเพราะว่าบางทีเจอแล้วข้ามๆไป
แสดงว่าเรามีรหัสมือถือเข้าเข้ามือถือเขาได้ไหม
ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
อ๋อ
แสดง
ของใครของมัน
ยืนยันว่าพี่เล็กไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าเขามีเราก็ค่อยเปิดตัว
อ่ะ
แต่พี่เล็กเขาขนานนามตัวเองแล้วนะว่าเขาเป็นอะไรนะ อะสามีแห่งชาติ
ชั่วเหรอ
เออ
ก็ด้วยบทอะ ด้วยบทถ้าใครได้ดูละครเรื่องอะไรนะคะ
เอาลง
ลมเล่นไฟ
นั่นแหละถ้าใครได้ดูเรื่องลมเล่นไฟอ่ะก็จะทราบว่าทำไมถึงมีคำว่าสามีแห่งชาติชั่วขึ้นมา
ชาติ
ก็ชั่วจริงในเรื่องอ่ะ
อ่า ซึ่งเราก็แบบว่า confirm
เกลียดเขามาเกลียดเขามาดูแล้วเกลียดมาเกลียดดินมา
เรา confirm เลยว่า ชั่วจริงแต่ว่า เราไม่เกลียดอเล็กหรอกอเล็กน่ารัก
อ่าเราแยกได้เราแยกได้ใช่ไหม
ใช่แยกได้
เราเราถามว่าตอนเล่นไปดึง inner มาจากไหนทำไมถึงเล่นได้แบบออกมาขนาดนั้น
หนูว่าด้วยด้วยบทอะค่ะที่ที่จากที่เอ่อช่วงที่พี่เขาถ่ายทำอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบทมันค่อนข้างเขียนเป็นตัวละครให้ชัดเจนเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ต้องแบบคิดเยอะหรือว่าตีความเยอะไปมากกว่านั้นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เลยไม่ยากต่อการแสดง
อ่า
อ่าอย่างฉาก love scene เรารู้สึกยังไงบ้างฉาก love scene กับอแมนด้าดูไหมดูไหมอะไรนะ
เสี่ยว
เซลเซล
เสียอะไรนะ
เสียวอะไรอ่ะเสียวอะไร
เซลเซลเซล
เสียว
เซล
เราดูไหมเราดู
เซล
พูดได้เหรอคะ
ไหม
เสียวจริงแบบ
เธอพูดมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
เลย
เรามีคอมเมนต์อะไรมาจากกระฉากนั้นดูไหม
เราไม่ไม่มีพูดแต่ก็แค่บอกว่ารอดู โลกหมุนรอบเธอละ
ของเรา
เอ
กัน
อ่า เราจะเอาคืนเหรอ
อ
ไม่ได้เอาคืนมันเป็นเรื่องของฝีมือการแสดง
เออ
อ่า แล้วหมุนรอบเธอจะจะเขาจะเซลไหม
เสียว เสียวจริง
การันตี
การันตีเลยว่าเสียว
เออ
ก็แสดงว่าดูเดือดให้เขาดูได้ไหมให้เขาดูได้ไหม
ให้เขาดูได้ไหมสำหรับฉากที่เธอต้องเล่น
หนูว่าให้ดูอยู่แล้วเขาจะดูหรือเปล่าอันนี้ก็
อ่า
อืม
กลัวไหมว่ามันมันแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นปัญหากลัวกลัวไหมว่าแบบฉากเลิฟซีนต่างๆที่เราเล่นไปมันจะเป็นปัญหา
มันถ้าถ้ามันอยู่ใน ระบบของการทำงานอ่ะหนูไม่มีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าคัดแล้วไม่ยอมคัดอันนั้นเป็นปัญหาของเรา
อ่า
ได้
จะอีกสักโบ๊ะไหมครับ
อ๋อถ้าถ้าสมมุติว่า คัดแล้วยังเลิฟซีนกันต่อก็ก็มีโบะค่ะ
แต่พี่เล็กไม่ใช่คนอย่างนั้น
ใช่ใช่ไหม
เนาะ
ใช่พี่เล็กหรือเปล่า
อ่า
ไม่รู้ เพราะเราไม่ได้อยู่ในตรงนั้น แต่เขาว่าไม่น่าเป็นหรอก
เออ
ใช่ไหม
เออ
ใช่การันตี
ใช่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 เอ๊ะนั่นแหละเขาไม่เป็นหลังนั้นหรอก
เอ่ออีกเรื่องนึงเรื่องเราเป็นนางเอกโกอินเตอร์ไปแล้วตอนนี้ก็คือว่า
จริงเหรอ
อีกสิบประเทศอนงอนงไปอีกสิบประเทศ
อ๋ออ๋อ
อันแป๊บนึง
ไปแล้ว
อ๋อ
แป๊บนึงย้ายค่ายแล้วเหรอ
เออย้ายค่ายแล้วไปอนงสิบประเทศแล้ว
โป๊ะ
กูก็นึกว่ารีบจัง
อ่ะกำลังจะไปอีกสิบประเทศ
ตัดมาที่เรื่องของภาพยนตร์นะคะ ตอนนี้
เอออยากใช่
เอ่ออนงตอนนี้ก็เริ่มไปฉายที่ต่างประเทศแล้วค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนก็จะได้ฟังเราในหลายๆภาษามากขึ้น
ไอ้อย่างนี้โบต้องเดินสายไปโปรโมทแต่ละประเทศด้วยไหม
อันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าคิวโบก็โอ้ยากอยู่ใช่เพราะคิวละครที่ที่ไทยนี่
อืม
ดูดีปะ
เออ
คิวละครที่ไทยก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่เลย
อืม เราเราปลื้มมาที่มันแบบว่าเราปลื้มมาแบบเป็นนางเอกในทีแบบไปทั่วสิบประเทศแล้วไง
ดีใจค่ะที่ที่หลาย ๆ คนที่แบบคนต่างประเทศจะได้แบบเห็นความน่ารักของอนงด้วยเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากให้ความน่ารักเนี้ย ทั่วถึงทุก ๆ ประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่เตรียมเต้นแล้วนะ
เต็มเต้นแล้วใช่ปะ
เตรียมเต้นแล้วใช่ไหม
ใช่แต่แต่เขาอาจจะเต้นเอ่อวัดประหลาดกันใช่ไหมแต่โบไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับเขานะว่าเขาจะเต้นกันเพราะเขาคุยกับพี่ตีสองคน
เออ เออ
อ่ะ
ส่วนโบอ่ะแฟนคลับอ่ะ <laughs> หนูไม่รู้ไงนั้นอ่ะ ส่วนแฟนคลับอ่ะเขาเอ่อ request มาแล้วว่าถ้าสมมุติว่าโบ
หกร้อยล้าน
ครบร้อยล้านแล้วอ่ะขอเพลง Hit Me Up ได้ไหม
อ่าเวอร์ชันผู้ชายด้วยนะ
โอ้โห
มันมีสองเวอร์ชันผู้หญิง
โหมันมันจะไปเด้าพื้นอย่างนั้นก็ไม่ได้ไง ไม่ได้หรอ
ซ้อมยังเนี่ย
เธอทำได้โบเธอ twerk มาแล้วไง
เออ
twerk มาแล้ว
มันมีเวอร์ชันผู้หญิงอยู่ เดี๋ยวทำเวอร์ชันผู้หญิงก็ได้
ฉัน
โห โห
คือเต้นแน่
ต้องสอนอะไรสองร้อย
ก็ต้อง
เต้นแน่
ล้าน
เต้น ก็ต้องเต้นให้เขา
แน่
เพราะว่าเขาก็อยาก เพราะว่าจริงๆตัวแฟนคลับเองก็งดน้ำตาล
อ่า
เออ
งดน้ำตาลบนเลย งดน้ำตาลเลย
เออ
เอาเดือนหนึ่งมั้งคะ
หรอ
เก่งมากถ้างดน้ำตาลอ่ะ
อันนี้ก็จะรอดูแล้วว่าจะได้ Hit Me Up ไหม
เออ
ต้องรอดูค่ะ
อ่ะงั้นเอาฝากแฟนๆชมอนงอีกตามกันที่หนึ่งร้อยล้านเร็วๆหน่อย
ได้ครับ
อื
เป็นภาษาพม่าก็ได้หรือเวียดนามอ๋ออยากอยากอยาก
ม อืม
ภาษา ทั้งหมดสี่ภาษา
โห
อะไรก็ได้อ่ะฝากโลก
เอ่อฝากภาษาไทยแล้วกันนะคะเอ่อฝากทุกคนนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ไปบอกต่อด้วยว่าภาพยนตร์อนงเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ดูสบายๆ แล้วก็มาเอ็นดูกับความน่ารักของพระเอกนางเอกกันนะคะ และไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ตัวทางพี่แจ๊คกับพี่ฝนเองก็น่ารักมาก และไทม์ไทย ปึ้งมากค่ะคุณผู้ชม
ยังไม่ไม่โรงเรียนลงกับเขาปะ
ฝากด้วยค่ะอนงหนงนงค่ะ
เออเดี๋ยวเอาบัตรไปส่งบัตรไป โอเค
โบโบ